ถ้าคุณกำลังหาเกมเก็บเลเวลนะครับผมสักเกมหนึ่งที่เล่นได้ทั้งบนมือถือและบนคอมเลยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับ Sky Era ครับผม อื้อหือ อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม zickarr นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Sky Era นะครับผม โดยที่จุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับ ก็คือระบบ Multi Platform นะ หรือเล่นได้ทั้งบนมือถือแล้วก็บน พี ซี ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ เป็นระบบที่น่าสนใจมากๆเลย แถมภาพก็ยังน่ารักนะฮะ แล้วมีชุดแฟชั่นสวยๆให้เลือกใส่กันอีกด้วยนะฮะ และยังมีระบบที่น่าสนใจอยู่อีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือระบบหุ่นยนต์คู่หูเรานะครับผม ซึ่งจะเติบโตไปพร้อมๆกับเราด้วยนะฮะ และสิ่งที่สำคัญของเกมนี้เลยนะครับผมก็คือเกมนี้ไม่มีระบบ วี ไอ พี ขั้นบันไดนะที่หลายๆคนเนี่ยไม่ชอบกันนะยี้กันเลยทีเดียวนะกับระบบนี้บนเกมมือถือนะครับผมเกมนี้ไม่มีนะไม่ต้องห่วงนะครับผมโดยเกมนี้นะครับก็จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะเวลา สิบโมงเช้านี้นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับได้รับของรางวัลตอนเกมเปิดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพลาดเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวละครแล้วก็สายอาชีพให้รู้จักกันอย่างคร่าวๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มด้วยอาชีพแรกเลยนะฮะก็คือ Knight นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นอาชีพแนวออกไปทางแท้งนะครับผมอ่าอันนี้ก็หน้าตาแบบว่าเพศชายนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Knight นะฮะแต่ว่าเป็นเพศหญิงนะครับผม อ่าเท่เลยทีเดียวนะฮะแล้วอาชีพต่อไปนะครับก็คือ Wizard นะครับซึ่ง Wizard ก็จะเป็นนักเวทนะครับซึ่ง skill เนี่ยเขาจะมีรัศมีที่ค่อนข้างกว้างนะครับผมแล้วก็รุนแรงเนี่ยอยู่ในระดับใช้ได้เลยทีเดียวนะอันนี้เป็นเพศหญิงอ่าอันนี้ก็เป็นเพศชายนะครับผม อ่าแล้วก็จะมีเสียงพากย์เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น Priest นะครับ Priest นี่ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะ <laughs> อาชีพ support นั่นเองนะครับผม อ่าก็มีความ cute ๆนะครับผมน่ารักเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นเพศหญิงนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าออกแนวเป็นตัวเล็กๆกว่าตัวละครอื่นพอสมควรเหมือนกันนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเพศชายครับผม
เฮ้ลองดูการแสดงที่ยอดเยี่ยมของข้าสิอ้า
อ่าพากย์ไทยที่ทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะเนี่ยในหน้าสร้างตัวละครนะฮะอ่าก็ stat จะเหมือนกันนะฮะและอาชีพสุดท้ายของเรานะครับก็คือ Gunner นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเปิดตัวเท่สุดๆนะฮะตัวนี้อันนี้ก็เป็นเพศชายนะอันนี้ Gunner เนี่ยจะมีการตีไกลเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า skill ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแคบกว่านักเวทนะครับจุดเด่นจะแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะฮะอันนี้เป็นเพศชายนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเพศหญิงนะครับผม
ชีวิตของเรานั้นไม่ควร นิ่งควรมีเป้าหมายอยู่เสมอ
ยังไงก็เท่นะเท่จริงๆเลยนะครับผมโดยที่นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็น gunner ครับผมเพศหญิงแน่นอนอยู่แล้วนะฮะแฟชั่นต้องมาก่อนสวยๆไว้ก่อนนะครับตั้งชื่อกันเลยนะ zickarr นะครับผม อ่าโดยที่ผมจะเล่นเป็นตัว gunner หญิงนะแน่นอนเลยนะเพื่อแฟชั่นที่สวยงามของเรานะครับซึ่งแน่นอนว่า zickarr ก็ต้องหัวชมพูอยู่แล้วเนี่ยอันนี้มาก็ถูกต้องแล้วแต่ว่าทรงผมเอาเป็นอันนี้ละกันนะอลังการดีนะครับผมอ่าในส่วนของแววตานั้นอันนี้มันดูหมองไปสักหน่อยนะอันนี้ดูแจ่มใสอันนี้ดูดุดันอันนี้ดูธรรมดาเอาแจ่มใสละกันนะดูแจ่มใสดีนะปากก็ โอ้โหอันนี้แหละกดอันนี้ปุ๊บน่ารักเลยส่วนแต่งหน้าเอาเป็นอุ้ยหัวใจสวยอ่ะเอาหัวใจละกันนะครับผมง่ายๆเลยนะแล้วก็เขาจะมีตรงนี้ให้ลองสวมใส่ด้วยนะเป็นหมวกนะจะเป็นหมวกอู้น่ารักแต่ว่าไม่ได้มีในเกมจริงนะอันนี้เขาให้ลองใส่เฉยๆเพื่อดูว่าเข้ากับทรงผมเข้ากับอะไรของเราไหมนะก็ใส่ทดลองดูได้นะครับหัวชมพูนี่เข้าได้กับทุกอย่างอยู่แล้วนะฮะชื่อเชอร์ตั้งเรียบร้อยแล้วไปลุยอ่านี่นะครับเราก็จะได้เจอหุ่นคู่หูของเรานะฮะซึ่งระบบนี้มันก็สำคัญมากเลยนะครับเอาซะจนเขาเรียกเกมนี้ว่าเกม MMORPG ที่ผจญภัยไปกับจักรกลคู่ใจเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังขี่เขาอยู่นะเห็นไหมฮะเราอยู่บนหัวเขานะฮะนี่แล้วเราก็จะมี skill ให้ทดลองใช้ด้วยนะนี่เขากำลังสอนเลยนะครับซึ่งหุ่นก็จะโหดแล้วก็เก่งกว่าเรามากๆเลยนะฮะและเขาก็จะเติบโตไปพร้อมๆกับเราหรือพูดง่ายๆก็คือ level up นั่นแหละครับหุ่นจะมีการ level up ได้ด้วยนะฮะนี่เขากำลังสอนเราอยู่เลยเนี่ย นี่เสียงเป็นภาษาไทยด้วยนะเนี่ยเรียกได้ว่าพากย์ได้โอเคเลยนะแล้วสังเกตฟอนต์แบบ damage ไหมฮะฟอนต์ damage นี่น่ารักมากๆเลยนะเนี่ยไม่ได้น่ารักแค่ภาพเลยน่ารักยันฟอนต์เลยนะเนี่ย อือ นี่เป็นท่าของหุ่นนะนี่ไม่ใช่ท่าเราเลยนะเนี่ยโอ้โหถือว่าอลังการงานสร้างใช้ได้อุ๊ยอันนี้อะไรเหมือนไม่ตายเลยอือหืออลังมากๆอันนี้เหมือนเขาจะสอนเราใช้ระบบหุ่นอยู่นะฮะ
เราต้องต่อสู้อย่างเต็มกำลัง
นี่ใช้หุ่นสู้กับบอสตัวใหญ่กด ulti ไปเลย เลือดลดแบบสะใจมาก อู้ดูสิครับฟอนต์เป็นภาษาไทยด้วยนะฮะเห็นไหมมีฟอนต์ภาษาไทยใน damage ด้วยนะฮะ อืมแล้วหุ่นก็เลือดเพิ่มได้ด้วย ไถมัน เออตายซะเอออ่ะย้ำกันอีกสักทีนึงนะครับเกมนี้นะฮะจะเปิดให้บริการนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเวลา สิบโมงเช้านะครับผมอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้รับของรางวัลตอนเกมเปิดนั่นเองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับและถ้าเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็เราจะมีรีวิวคลิปเกมนี้ออกมาให้รับชมกันอีกแน่นอนเลยนะครับคราวนี้จะลงรายละเอียดเลยนะครับว่าในเกมมีอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย